สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดอยู่แถวสาย2นะครับมากินข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบไก่นุ่มฉ่ำหนังหนุบนะครับตัวน้ำราดก็ไม่เลี่ยนหมูแดงคือดีเลยนะครับมาฉ่ำๆนะแล้วเขาจะหั่นเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้นะซึ่งหนาจริงนะครับแต่นุ่มมากๆเอามากินเปล่าๆหรือกินกับน้ำจิ้มก็อร่อยเดี๋ยวมาดูหมูกรอบกันบ้างนะครับหมูกรอบที่เนี่ยลักษณะจะออกหนังฟูกรอบเนื้อจะนุ่มไม่แห้งนะครับแอดสั่งข้าวมันมากินคู่ด้วยซึ่งตัวน้ำราดจะออกเค็มหอมกลมกล่อมนะครับไม่ออกหวานจัดตัวไข่ต้มนะครับสามารถสั่งแยกมาได้นะหรือจะสั่งเป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงเป็นจานก็มีจานนี้อยู่ที่80นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูข้าวมันไก่กันต่อนะแอดสั่งไก่สับจานใหญ่มานะครับอยู่ที่90นะส่วนตับเนี่ยจานละ60มาแบบเต็มจานแบบนี้เลยนะครับตับเนี่ยถ้ามาช้าจะหมดนะไก่ที่นี่ก็จะชิ้นหนานุ่มนะครับตัวน้ำราดจะมีความหอมน้ำมันงาเบาๆนะแล้วก็จะมีความเค็มนัวของซีอิ๊วทำให้ไม่ออกเลี่ยนนะครับส่วนน้ำจิ้มมีให้เลือกทั้ง3แบบเวลาแอดกินแอดก็กินแบบผสมกันไปเลยส่วนข้าวนะครับที่นี่มีทั้งข้าวสวยนะแล้วก็ข้าวมันเมนูตับส่วนมากหลังเที่ยงเนี่ยของก็จะหมดแล้วนะร้านเล้าฮ้งเชียงอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย3หยุดทุกวันจันทร์